เทศกาลเข้าสู่ธรรม 40 วันหนทางสู่กางเขน
หัวข้อ อย่าละเลยการตีสอน พระธรรมฮีบรู บทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 11
ในการต่อสู้กับบาปนั้น ท่านยังไม่ได้สู้จนถึงกับต้องหลั่งเลือดเลย และท่านได้ลืมคำเตือนที่พระองค์ทรงเตือนพวกท่าน ในฐานะที่เป็นบุตรว่า บุตรชายของเราเอ๋ย อย่าละเลยต่อการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าท้อใจเมื่อพระองค์ทรงตักเตือน พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และเมื่อพระองค์ทรงรับใครเป็นบุตร พระองค์ก็ทรงเฆี่ยนตีคนนั้น ท่านทั้งหลายจงสู้ทนเอาเถอะ เพราะเป็นการตีสอน พระเจ้าทรงปฏิบัติต่อท่าน เหมือนท่านเป็นบุตรของพระองค์ เพราะว่ามีบุตรคนไหนบ้าง ที่บิดาไม่ตีสอน แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้ถูกตีสอนเช่นเดียวกับคนอื่นๆ ท่านก็ไม่ใช่บุตร แต่เป็นลูกนอกกฎหมาย ยิ่งไปกว่านั้น เราทั้งหลายมีบิดาเป็นมนุษย์ที่ตีสอนเรา และเราก็นับถือบิดานั้น เราจึงยิ่งควรอยู่ใต้บังคับของพระบิดาแห่งจิตวิญญาณ และดำรงชีวิตอยู่ไม่ใช่หรือ เพราะบิดาที่เป็นมนุษย์ ตีสอนเราเพียงชั่วเวลาเล็กน้อย ตามความเห็นดีเห็นชอบของพวกเขา แต่พระองค์ทรงตีสอนเพื่อประโยชน์ของเรา เพื่อเราจะมีส่วนในความบริสุทธิ์ของพระองค์ การตีสอนทุกอย่างดูไม่น่ายินดีเลยในเวลานั้น แต่น่าเศร้าใจ แต่ภายหลังก็ก่อให้เกิดผล คือสันติสุขและความชอบธรรม แก่บรรดาคนที่ถูกฝึกฝนโดยการตีสอนนั้น
ใครรักลูกมากกว่ากัน ระหว่างพ่อที่ปล่อยให้ลูกทำสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อตนเอง ไม่ตักเตือน หรือพ่อที่คอยตักเตือน ฝึกฝน หรือแม้กระทั่งลงโทษลูก เพื่อให้รู้จักผิดชอบชั่วดี การตีสอนเป็นสิ่งหนึ่งที่เชื่อได้ว่าเราทุกคนไม่ชอบ การตีสอนอาจให้ความหมายในแง่ลบสำหรับใครหลายคน เพราะบางคนที่ทำหน้าที่ตีสอนไม่ได้ทำด้วยความรัก หรือคนที่ถูกตีสอนละเลยเหตุผลของการถูกตีสอน แต่การตีสอนของพระเจ้าไม่เป็นเช่นนั้น ฮีบรูบทที่ 12 ได้เขียนถึงเหตุที่พระเจ้าทรงตีสอนเรา เมื่อพระเจ้าทรงว่ากล่าวตักเตือน หรือลงวินัยนั้นไม่ใช่เรื่องน่าอภิรมย์นัก แต่การลงวินัยตีสอนชี้ให้เห็นว่า พระองค์ทรงรักเราอย่างลึกซึ้ง ข้อที่ 6 เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก พระองค์ทรงปฏิบัติต่อเราในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระองค์ ซึ่งแน่นอนว่า พระองค์คงไม่ยอมปล่อยให้ลูกทำสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อตนเอง เพราะฉะนั้นการที่พระเจ้าทรงแก้ไขพฤติกรรมของเราอาจผ่านเหตุการณ์บางอย่าง บางคน หรือโดยตรง เพื่อปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา นั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงรักเรามาก แน่นอนว่า เมื่อมีการตีสอนนั้นดูไม่เป็นที่ชื่นใจ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะตอบสนองต่อการตีสอนอย่างไร บางคนโกรธและขัดเคืองใจพระเจ้า ตำหนิพระเจ้า และสงสารที่ตัวเองถูกตีสอน แต่น้อยคนที่จะไวต่อการตีสอน และทูลถามพระเจ้าว่า พระองค์ทรงพยายามจะสอนอะไรเรา พระองค์จะตักเตือนเราในเรื่องอะไร ขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่ไวต่อการตีสอนของพระเจ้า อย่าละเลยต่อการตีสอน หรือท้อถอยเมื่อพระองค์ตีสอน แม้การตีสอนนั้นดูไม่เป็นที่ชื่นใจ แต่ภายหลัง การตีสอนจะก่อให้เกิดความสุขสำราญอย่างแน่นอน อธิษฐานเผื่อ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่จะไวต่อการตีสอนของพระองค์
เมื่อชีวิตต้องเดินผ่านช่วงเวลาบอบช้ำ พบเรื่องราวและความผิดหวังซ้ำเติมทิ่มแทงใจ เคยคุกเข่าลงและอ้อนวอนให้วันโหดร้ายนั้นหายไป จะมีทางไหนที่ไม่ต้องเดินผ่าน แต่วันนี้จึงรู้และเข้าใจเรื่องเหล่านั้น ที่จริงมันช่วยเปลี่ยนชีวิ ตให้โตและก้าวไป เวลาที่เราต้องพบเจอเรื่องราวที่คอยทำร้ายใจแค่จดจำไว้ย้ำในใจเสมอ ดังก้อนหินต้องเจอของแหลมคมช่วยกระเทาะให้มันสวยงดงามทุกสิ่งที่พบที่เราได้เจอซ่อนไว้ด้วยความหมายความปวดร้าวน้ำตาก็เช่นกันพระเจ้าทำให้เกิดผลมากมายสลักหัวใจของเราให้งดงาม หากวันนี้ในใจสับสนเพราะความผิดหวัง เพราะว่าสายตาเรามองเห็นเส้นทางไม่ได้ไกล ในวันที่เดินข้ามพ้นมาวันนั้นแล้วเราจะเข้าใจพระองค์นำไป ไม่เคยอยู่ห่างเลยดังก้อนหินต้องเจอของแหลมคมช่วยกระเทาะให้มันสวยงดงามทุกสิ่งที่พบ ที่เราได้เจอซ่อนไว้ ด้วยความหมายความปวดร้าวน้ำตาก็เช่นกันพระเจ้าทำให้เกิดผลมากมายสลักหัวใจของเราให้งดงาม ดังก้อนหินต้องเจอของแหลมคมช่วยกระเทาะให้มันสวยงดงามทุกสิ่งที่พบ ที่เราได้เจอซ่อนไว้ ด้วยความหมายความปวดร้าวน้ำตาก็เช่นกันพระเจ้าทำให้เกิดผลมากมายสลักหัวใจของเราให้งดงาม